We are young, we run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Tonight you won't be by yourself.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแก๊งเซอร์พาร์ตี้แซ
แก๊งเซอร์พาร์ตี้แสบ
บกวนป่วน
กวนป่วนซ่าท้าดู
ท้าด้วย
เกม
โอเคนะฮะโอเค
อื่นนะคะเราต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและท่านผู้ชมในห้องส่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับผมต้อแต้นั่นเองนะครับ
ฉันฟ้าลักษิกาประเสริฐค่ะ
ขันกันเยอะมากเลยสองทีมด้วยกันสองแก๊งเลย
แล้วค่ะ ใช
เอาล่ะ
่
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีผู้ที่เข้ามาร่วมแข่งขันร่วมกิจกรรมนะฮะมากมายเลยทีเดียวครับและวันนี้นะฮะเราก็มีแก๊งแรกของเรานะฮะขอเสียงปรบมือพบกับแก๊งสาวแซ่บแซ่บถึงทรว
เย
ง้ เรียนเชิญเลยตรงนี้เลยอ่า สวยกันมากเลยทีเดียวเชียวนะโอ้โหจะสูงไปไหนนะฮะเออแซ่บมากอ่ะขอเชิญทางนู้นหน่อยครับ มีอีกทีไหมครับ
มีค่ะ
อ่า
แก๊งหนุ่มๆหล่อๆของเรารออยู่ด้านหลังแล้วค่ะ
ครับผม
แก๊งหนุ่มมาดกวนป่วนใจสาวนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
ปรบมือหน่อยวู้มาแล้วมาแล้ว เอออ่ะตรงนี้เลย โอเคครับอ่ะ ตอนนี้นะฮะเราก็ได้พบเห็นนะฮะทั้งหน้าตานะฮะค่าตานะฮะของทุกท่าน
ค่ะ เริ่มจากฝ่ายผู้หญิงก่อน Lady First นะคะ ท่านแรกเลยค่ะ คุณส้มค่ะ
เออโอ้โหเออ
ท่านที่สองคุณเฟรมี่ค่ะ
เออ เอ อสวยมากนะ
และท่านสุดท้ายของเรานะคะ คุณแท็กซิโดค่ะ
เออสีกระโปรงนี่บาดใจผมจริงๆเลยนะครับ เอาล่ะมาทางฝั่งผมบ้างนะฮะเมน
ค่ะ
อ่ะได้แก่คุณบอสครับอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยคุณบอส
เย
แล้วก็คุณแสงรวมไปถึงท้ายของเรา
้
คุณออฟนั่นเองนะครับคุณออฟขอเสียงปรบมือคนสุดท้ายหน่อยเอาล่ะ
ฝ่ายสาวๆ คะ มีอะไรจะฝากบอกฝ่ายตรงข้ามไหมคะ
ก็ไม่อยากจะพูดมากอะนะคือแบบว่า หัวจะโง่ๆแบบเนี้ย
เออแล้วคุณผู้ชายล่ะครับมีอะไรจะฝากให้ไหมครับ ขอไปเพิ่มอุ้ยตายนั่งลงก่อนสติอารมณ์ก่อน
นั่งค่ะ
นั่งลงก่อนอ่ะนั่งลงก่อนนะครับอ่ะขอเชิญนั่งลงก่อนครับ
เชิญนั่งค่ะ ประจำที่กันเลย
เพราะว่าคุณครับถ้าว่ายาวไปนี่คุณผมว่าคงมีสงครามกันแน่นอนนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ช่วงนี้แล้วนะครับกับช่วงแรกของเราที่มีช่วงชื่อว่า
คุกกี้แครกเกอร์ค่ะ
Cracker นั่นเองนะครับไปชมกติกากันได้เลยครับ
เย้
ช่วง Cookie Cracker Dance เวอร์เวอร์ให้ลงหลุม กติกาเกม Cookie Cracker Dance เวอร์เวอร์ให้ลงหลุม ให้ส่งตัวแทนของแต่ละทีมมาหนึ่งคน จับฉลากเลือกชนิดขนม วางลงบนหน้าผากและขยับใบหน้าเคลื่อนขนมให้ลงปาก พร้อมเต้นตามจังหวะเพลง ถ้าหยุดเต้นหรือขนมตก ให้เล่นเกมใหม่ทันที ทีมไหนที่กินได้ก่อนและมากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะไป ภายในเวลา หนึ่ง นาที
โอเคครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่สองกับช่วงที่มีชื่อว่า
คุกกี้
Cracker นั่นเองนะครับตอนนี้นะฮะเราก็ฟังกติกาไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับกติกาทั้งสองฝ่ายรักมาก
ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเชิญตัวแทนของแต่ละฝ่ายนะคะเลือกได้เลยค่ะว่าจะเลือกใครออกมา แข่งกัน
อ่ะคนที่หล่อที่สุดและสวยที่สุดแซ่บที่สุด
คู่แรกคู่แรกนะคะ
อ่ะตกลงกันเองนะครับทั้งสองท่านเนี่ยดื่มน้ำกันให้ไวที่สุดครับใครดื่มหมดเป็นคนแรกแล้วบอกว่าหมดก่อนคนนั้นจะได้สิทธิ์รับและเลือกก่อนนั่นเองอ่ะพร้อมเลยครับเออมีการเชียร์กันเกิดขึ้นทีนี้พร้อมเลยนะครับผมขออนุญาตนับสาม
ใช่แล้วค่ะ
สอง หนึ่งเลยนะครับสาม สอง หนึ่ง
เอาเลยค่ะ
เริ่มครับ โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ค่ะคุณ
อ่ะขอ ทีมงานเก็บแก้วด้วยครับอ่าเก่งมากเลยอ่ะนี่กินหรือว่าแบบเสกเข้าท้องอ่ะขอเรียนเชิญนะบอสครับ
คุณขนมกรอบ
นะฮะ
อ๋ออ๋อ
อ่า
เออลืม
อ่ามาเลยครับผมอ่ะ ตั้งสติดีๆนะฮะเพ่งจิตอธิษฐานนะฮะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่ได้สิ่งที่ต้องการนะครับ
จับไข่ค่ะจับไข่ อันนี้ก็เป็นของคุณ
เอออ่ะคนแรกเลยละกันผมขออนุญาตอ่านให้เลยดูเลยอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ตอนนี้ก็ต้องเป็นของผู้ชายเนาะอ่ะผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ได้ไหมเห็นไหมเออเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ทีม สาวแซ่บแสบถึงสวงนะฮะได้มีไส้ครับ
เออ ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มเกมกันดีกว่า
เริ่มเลยเนาะอ่ะเรียนเชิญเลยนะฮะมาเลยครับ อาหารเออได้เลยแล้วครับผมมาเลยนะฮะชิ้นแรกของเรานะฮะเดี๋ยวผมถือให้นะครับอ่ะ
อย่าลืมนะคะกติกาของเรา
ห้ามใช้มือ
ใช่แต่ใช้ลำตัวได
อ่า ใช่ต้องกระเต้นนะฮะ
้ขยับยังไงก็ได้ที่มันไม่ใช่มือ
โอเคถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งจับเวลาเริ่มเกมเพลงมา เพลงดังๆเลย ฮัลโหลฮัลโหล อ่าใส่เลย เออ เพลงดังกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
เพลงมันต้องมันกว่านี้เพลงดังกว่านี้ได้ไหมครับ
โคตรแดกสิมึง
เอาเอา เอาให้ได้เอาให้ได้เลย
เอาไว้เลยเอาไว้เลย
เอาเหมือนเมื่อกี้เออต้องเต้นอ่ะเออ เออเอาไปไปไป เยี่ยม
เย้ ทำสีข้างบนแล้ว
ได้แล้วครับเร็ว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 ได้แล้วครับคู่
เป็นการเสียเวลาคู่ต่อไปเชิญเลยค่ะ
เรียนเชิญคู่ต่อไปเลยอ่ะมาเลยวู้ปรบมือหน่อย เยี่ยมไปเลย อย่าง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 ใจเย็นพร้อมนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มได้ ไอ้ยะเออเล่นได้ยากนะคุณ เออเอาไปเอาไป สรุปผลคะแนนก่อนนะฮะ อ่ะ ผู้ชายนะฮะหรือว่าทีมหนุ่มกูหนุ่มมาดกวนป่วนใจสาวได้ไปสองคะแน
สองคะแนน
นปรบมือหน่อย และผู้หญิงแล้วครับ
ผู้หญิงของเรานะคะ คะแนนสวยมากเลยได้ไปทั้งหมดศูนย์คะแนนค่ะ
เรามีอีกเกมหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่จะไปเกมต่อไปเนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยครับขนมนะฮะโรซี่แครกเกอร์ขนมอบกรอบและโฮมโปรครับศูนย์รวมวัสดุอุปกรณ์การก่อ
และตอนนี้นะคะก็พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกับเกมใหม่นะคะใน
Sing a song ทำนองร้องไท
ลองทาย
ย
พี่บวย เดี๋ยวพี่กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยซักผ้า ล้างจานถูบ้านรดน้ำต้นไม้ เช็ดกระจก ตัดหญ้า ให้อาหารหมา เก็บที่นอน ซ่อมทีวี เปลี่ยนหลอดไฟ ขัดห้องน้ำล้างรถ จัดดอกไม้ จัด ขัดรองเท้ากวาดสวนหน้าบ้านแล้ว
ทนแล้วจะได้อะไร
ไปรับลูก
เมื่อท้องอืดจากกรดเกิน
ขออีโนหน่อย
ใช้อีโน ด้วยตัวยาละลายน้ำแบบฟองฟู่กระจายตัวได้ดี ช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้อ อีโน คลายกรดลดแน่นเฟ้อ
กลับมาแล้วนะครับ เอ้วู้วู้วู้
เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับช่วงซิงซองทำนองลองทาย นะคะ
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะฮะช่วงที่แล้วนะฮะมาสรุปผลคะแนนกันก่อนนะฮะว่าทีมนะฮะแต่ละทีมได้อะไรนะฮะหนุ่มมาดกวนป่วนใจสาวประมือหน่อยนำไปสองคะแนนสาวแซ่บนะฮะยังคงครองไปศูนย์คะแนน และ อ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปพบกับอะไรนะ
เท่า เท่าเอ่อกติกา
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับใจเย็นไว้ก่อน
เออ
เกมนี้จะมาตัดสินคุณนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Sing a Song ทำนองลองทายอยากเล่นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังกติกากันดีกว่าเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะ
ช่วง Sing a Song ทำนองลองทาย เกม Sing a Song ทำนองลองทาย กติกาในการเล่นเกมคือ ให้แต่ละทีมส่งตัวแทนมาทีมละหนึ่งคน ใบ้ชื่อเพลงที่ทีมงานกำหนดให้ โดยสามารถแสดงท่าทางประกอบได้ หากทายถูกจะเปลี่ยนให้ผู้เล่นคนถัดไปมาทายต่อ หากไม่มีผู้เล่นคนใดทายถูกเลย สามารถข้ามเพลงนั้นไปได้ โดยเล่นจนกว่าเวลาจะหมดลง
นั่นคือกติกาของเราในเกมที่สองของเราช่วงที่สองด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเอาล่ะ
เข้าใจกติกากันหรือยังคะ เข้าใจค่ะเข้าใจ
เข้าใจไหมครับโอเคเข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้ว
เข้าใจแล้ว งั้นเอางี้ดีกว่า ให้ทีมที่แพ้นะคะ แก้ตัว เออเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนดีกว่า
เออ เรากำหนดสระก่อนไหม
เออ
สระอะไรดีนะสระอีดีกว่าอ่ะลุกขึ้นมาเลยตัวแทนคนใดคุณที่สวยที่สุดนี่สวยที่สุดแล้วนะครับเออปรบมือหน่อยเลยดิอุ้ยขอแบบมี inner ต้องมีท่าทางท่าเต้นประกอบด้วยเพื่อนคุณจะได้ตอบได้โอเคไหม
ได้เลยค่ะ
โอเคพร้อมครับขอเชิญโถแก้วเลยอ่ามาทางนี้เลยครับผมมาละเอาละพร้อมไหมครับสำหรับเกมเกมที่สอง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะสามสองหนึ่งเริ่มได้ <laughs> เพลงอะไรเนี่ย
เร็วค่ะ เร็วค่ะ
อุ๊ย <laughs> ร้อยได้นะคุณ
ตายแล้วเพลงอะไรเนี่ย
คือเพลงมันมากไม่พูด เร็วๆคุณ พาเขาเร็วๆคุณเร็วๆคุณเวลาเลยโอ๊ยแต่แล้ว เอาเร็วๆ
ค่ะ อี
เออโอ้โห คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะเอ้ย บิยองเซ่วะเนี่ย โอ้ยเร็วๆเร็วๆคุณ อุ้ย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 ง่ายมาก
เหลือเวลาอีกห้านาที
เออแล้วแล้วอุ้ยคุณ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  โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะขอเชิญ สรุปคะแนนก่อนแล้วกันนะฮะทีมผู้หญิงนะฮะหรือว่าทีมสาวแซบแสบหนึ่งสวงทำคะแนนไปหนึ่งคะแนน เอาล่ะตอนนี้มีทีมผู้ชายนะฮะคุณผู้ชมครับเรียนเชิญเลยครับคนที่เราที่สุดอืมลุกใหม่แบบไม่คิดเลยนะเอาล่ะพร้อม
ครับผม คิดหน่อย
พร้อมเปลี่ยนฮะพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเยี่ยมเลยเอาละครับเอาจริงๆเลยนะ อือเยอะนะเนี่ย
อีอี
คุณไหม เอ้ย ตอบกันบ้านมาดีจังเลยอ่ะ นี่เอาให้ได้นะเร็วๆอืม เต้นด้วยนะ เร็วๆคุณเวลา เอาเร็วๆเร็วๆเปลี่ยนเลยเร็วๆอะไรอีก เอาเร็วๆคุณเร็วๆฉันว่าละฉันว่าคนก็ได้เนี่ยคนก็ได้เนี่ยอ่ะคนให้อ่ะ อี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  อะไรอะไรอะไรเพลงชื่อเพลง ฮะไอ้ อุ้ย มั่วได้อีก มั่วเก่งจริงเลยคุณ อะไรคุณอะไรอะไร เก่งจังเลยอ่ะเหลือเวลาอีกห้าวินาทีห้าสี่ สามสองหนึ่ง หมดเวลา <laughs> นี่ทำไมคนที่ห้องส่งไม่ช่วยกันพูดสูตรล่ะครับเอาล่ะตอนนี้นะฮะเรามาสรุปคะแนนกันก่อนนะครับกับหนุ่มมาดกวนป่วนใจสายทำได้ไปทั้งหมดสามคะแนน รวมทั้งสิ้นนะฮะหนุ่มของเราเนี่ยฟาดไปทั้งหมดห้าคะแนนและสาวแสบของเรานะฮะก็ยังทำได้แค่หนึ่งคะแนน แต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อน ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารถูกต้องไหม
ใช
เรายัง่มีอีกเกมหนึ่งถูกต้องไหมครับถูกถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่า อีกเกมหนึ่งของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาพบกันช่วงหน้าแต่ช่วงนี้เราไปพักสิ่งที่น่าสนใจกับช่วงที่มีชื่อว่า ดี ไอ วาย และช่วงสุดท้ายช่วงชนนี้พี่จัดให้
ไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
ก็นี่ไง
แล้วมันดีไงอะ
โห มันเป็นของ ฮะอีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้ แล้วนี่ เป็นแบบ ที่แบบฉันทำ
บ้า
แล้วมันจะทำให้
เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
เฮ้ยไหนแกลองเล่าอีกทีดิ
สรุปเลยนะ คือมัน
ดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์
ช่วง ดี ไอ วาย Chic Chic Style by Gangster
สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ ดีไอ
ดีไอ
วายวันนี้เราจะมาประดิษฐ์อะไรคะนุกเกอร์
วาย วันนี้ครับผมเราจะมาประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ง่ายๆ ก็คือเราจะทำ hood เลนนะครับผม อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีอะไรบ้างครับคุณแพรว
นี่กาวสองหน้านะคะ
ครับผม
แล้วก็กรรไกรกรรไกรตัดผม
ไม่ใช่
<laughs> แล้วก็มีไม้บรรทัดค่ะแล้วก็
ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไร
คัตเตอร์
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ครับผม
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยขาดไม่ได้คือ
กระดาษต้องเป็นสีดำด้วยนะครับผม
ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำฮูดขนาดเท่าไหร่คะ
อ่า ห้าจุดห้า นิ้วกว้าง สิบเอ็ด ครับ
อย่างแรกที่เราต้องทำคือ
เราต้องวัดก่อนนะครับผม
วัดกระดาษขนาดเท่าไหร่คะ
กว้าง ห้าจุดห้า นิ้วครับผม
ตัดเสร็จแล้ว
ครับผมเราก็จะได้กระดาษนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำเป็นทรงนะครับผม คือปลายหน้าเลนนะฮะ คุณแพรวรู้ไหมครับว่าการใส่ฮูดหน้าเลนนี้เพื่ออะไร
ไม่ทราบค่ะ
การทำฮูดหน้าเลนนะฮะก็จะเป็นการแสง flare นะฮะสมมติเราไม่มี hood หน้าเลนนะครับผมก็แสงที่เข้ามามันก็จะฟุ้งมากจะทำให้แบบไอตัวนางแบบหรือว่าตัวแบบอ่ะจะไม่ค่อยชัดอะไรมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเราใส่ hood เข้าไปปุ๊บ เราจะเห็นตัวนางแบบชัดครับ แสง flare ตรงนั้นจะน้อยลง
ฟูนี่ไว้สำหรับการถ่ายงานกลางแจ้งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วฮะ ถ่ายงานกลางแจ้งหรือว่าในสตูดิโอที่มีการจัดไฟสว่างๆได้
เสร็จแล้วเราวาดอย่างนี้นะคะ ตัดแบบสวยๆงามๆ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว
ครับผม แล้วเราก็จะเอามาประกอบกันด้วยการที่ทั้งสองอย่างนะครับ เอากาว หรือสกอตเทปสองหน้ามาติด แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นี่ครับผม อันนี้คือ hood สำหรับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด คือตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูกัน นี่ครับผมเราก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่เวลาถ่ายรูปหรืออะไรฮะ และตอนนี้เราก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่กับรายการ ดีไอ
D I Y
วาย
สไตล์แก๊งเซอร์นะคะ ประดิษฐ์ของง่ายๆกับพวกเราใหม่
ครับผม
พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ บ๊ายบาย
ครับผมนั่นคือนะฮะช่วง ดี ไอ วาย ของเราที่จะมามอบสิ่งดีๆให้กับทุกคน
ใช่ค่ะ กลับเข้ามาสู่สู่ช่วงสุดท้ายของเรากันเลยเกินเลยดีกว่านะคะ
ครับผม ช่วง
กับช่วงที่ชื่อว่า
เกมช็อตนี้พี่จัดให้ประมือหน่อยโอ้โห ไม่คุณคุณฟ้าตื่นเต้นไง
เออ
เพราะว่าผู้แข่งขันเนี่ย
เออ
ไฟกันยิ่งกว่าถูกต้องไหม
ใช
ถูกต้องไหมร่อด้วยเนี่ยเอาละสิเอาละสิตอนนี้กดดันกันมากอ่ะเข้าสู่ช่วงเกมนี้มันเล่นยังไงครับคุณ
เออ นั่นดีอยากรู้
ถูกไหมอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ครับอยากรู้ไหมครับอ่ะเราไปชมกติกากันเลยครับ
อยากรู้หรือยังอยากรู้กันหรือยังคะ เออ กติกากันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงช็อตนี้พี่จัดให้ เกมช็อตนี้พี่จัดให้ กติกามีอยู่ว่าให้ผู้เล่นทั้งสองทีมออกมาผสมน้ำทีมละสองแก้ว ภายในเวลา สามสิบ วินาที แล้วนำมาวางรวมกับน้ำที่ทีมงานเตรียมไว้ให้เป็นตัวหมากฮอต โดยให้ฝั่งตรงข้ามกินหมากให้หมด ทีมไหนกินหมดก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไป โดยให้ผู้เล่นจากเกมที่สองเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
โอเคนะครับนั่นก็คือ
ไปฟังกติกากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหม
อืม
สรุปคะแนนก่อนไหม
เออ สรุปคะแนน
โอเค สรุปคะแนนนะครับตอนนี้นะครับหนุ่ม
หนุ่มๆของเราทำไปได้กี่คะแนนคะ
ห้าคะแนนครับเอาปรบมือหน่อยโอ้โหนำเลยนะเนี่ยและผู้หญิงของเรานะฮะหรือว่าหนุ่มเอ้ยไม่ใช่หนุ่มนะสาวแสบแสบถึงซวงนะทำไปหนึ่งคะแน น โอ้ยแต่ไม่เป็นไรเกมนี้แหละจะมาตัด่สินนะ
ใช ยังมีอยู่เนาะ
เออโอเคงั้นขอเชิญนะฮะทีมที่ชนะออกมาเลือกส่วนผสมก่อนเลยครับสำหรับในการที่เราจะไปเล่นหมาก
เชิญเลยค่ะหนุ่มๆเป็นผู้ชนะ
หมากฮอตกันนะอ่ะเชิญเลยอ่ะมาเลยนะฮะตรงนี้ อ่า โอเค
ทราบทราบกติกากันแล้วนะคะ
ครับผมทราบแล้วครับ
อ่ะ
ค่ะเอ่อทางทีมงานของเรานะคะตอนนี้ได้เตรียมน้ำไว้ซึ่งก็มีน้ำใบบัวบกมะเขือเทศน้ำกล้วยดิบปั่นน้ำยาหอมแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะเดี๋ยวให้เอ่อผู้เข้าแข่งขันเลือกสามน้ำนะคะมาผสมกันให้ฝ่ายตรงข้ามกินเออ
อืม สามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับเรามีการจับเวลานะครับไม่ให้เลือกนานนะฮะพร้อมไหมครับแสดงว่าคุณถึงคิดก่อนแล้วอ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
กล้วยครับกล้วย
กล้วยครับกล้วย อือหือ อะไรอีก
ซุปไก่ซุปไก่
ซุปไก่ครับซุปไก่ อือหือ
แล้วก็มะเขือเทศครับ
เอ้ยสุขภาพที่ดีของผู้ตรงข้ามใช่ไหมครับ
อร่อย อร่อยเลยนะคะ
ห่วงสุขภาพเขาครับ
โอเคดีมากโอเคครับอ่ะเชิญนั่งที่แท่นประจำที่ได้เลย
อ่าเดี๋ยวเชิญสาวๆนะคะเชิญทางนี้ค่ะ
และตอนนี้นะฮะ เชิญสาวๆมาเลยครับเออไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเขาใส่อะไรไปบ้างถูกต้องไหม ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมดีมาก โอเคคุณคุณได้ยินไปแล้วใช่ไหมคุณเอาให้ได้นะสามสองช็อตเนี่ยคุณจะเอาคืนยังไงเอาเลยนะพร้อมนะสามสิบวินาทีเท่านั้นเลือกเลย
เลือกเลยค่ะ
ยาหอมเลยครับ
โอ้โห มาถึงก็ยาหอมเลยนะ
มะขาม ข้าเจ้าด้วยนะข้าเจ้าข้าเจ้าด้วยเออกล้วยด้วยบาร์เทนเดอร์ของเรานี่มือแบบ
มีแถมไหมคะแถมเป็นสี่อย่างอย่างนี้ได้ไหม
ปืนกลเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ยุติธรรมกันเนาะ
เออ
โอเคโอเคครับเชิญที่นั่งแท่นนั่งประจำที่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเข้าสู่ ช่วงที่บาร์เทนเดอร์ของเราผสมส่วนผสมก่อน
ใช
แล้วเราไปพักโฆษณาแป๊บหนึ่งเนาะ
่ ค่ะงั้นเดี๋ยวไปพักชมโฆษณากันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาชมรายการมาดูทั้งสองฝ่ายแข่งประชันหมากกันนะคะ
โอเคครับไปชมกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
พี่ชาย เปิดเบอร์ One Two Call ใหม่คุ้มยังไงเดี๋ยวเจนบอกให้นะคะ
คุ้มไงอะเจน
ฮ่าฮ่าคุ้มหนึ่งเปิดปั๊บก็ได้โทรฟรีและลองเล่นเน็ตแรงๆฟรีไง
คุ้ม แล้วเราใช้ต่อ
คุ้มสองโทรครบ สิบสอง บาทได้โทรฟรีถึงเที่ยงคืน โอ้โห มันยอดมากเลยซาร่า
คุ้ม แล้วใช้กันไปนานๆนะครับ
คุ้มสามใช้ครบทุกหนึ่งร้อยบาท เดือนหน้าโทรฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุ้ม คุ้ม คุ้ม
รับเลย สาม คุ้ม มาเปิดเบอร์ใหม่ถึง สามสิบ กันยายนนี้จาก เอ ไอ เอส สาม จี One Two Call
สวัสดีครับ ตู้เย็นที่บ้านทำงานหนักมาก เนี่ย เปิดเปิดไปปิดทั้งวัน อะไรของเขา เปิดบ่อยจนไม่เย็นหมดแล้วครับเนี่ย คงถึงเวลาต้องเปลี่ยนตู้ใหม่แล้วล่ะครับ ใครอยู่แถวเชียงใหม่มีตู้เย็นสภาพดีไม่ใช้แล้ว ลงขายเลยครับที่ โอ แอล เอ็กซ์ คุณนายเขารออยู่ อุ้ย ด่วนนิดนึง อืม
ของไม่ใช้มาลงขายฟรีที่ โอ แอล เอ็กซ์ มีคนรอซื้อเยอะ
นะฮะก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเราแล้วถูกต้องไหม
ใช่แล้วค่ะกับช่วงอะไรนะทวนอีกที
ช่วงช็อตนี้พี่จัดให้ประเมิ
สาวๆอย่ายอมนะคะอย่ายอม
ไม่ อย่ายอมเพราะว่า ตอนนี้คะแนนคุณเนี่ยเกือบจะเอื้อมไม่ถึงแล้วแต่ยังไม่ใช่ว่าเอื้อมไม่ถึงไม่ได้นะสู้ได้อยู่เผื่อฟลุกแบบเท่ากันอะไรอย่างงี้นึกออกไหม
สู้ได้อยู่ เออ เข้าใจกติกากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เข้าใจเนาะมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชายไหมที่ได้คว้าคะแนนไปมากสุดตอน่นี้เอาแบบแรงๆ
ใช มีอะไรฝากไหม เกมสุดท้ายละ คุณจะต้องได้กินแน่นอนค่ะ
คุณจะต้องได้กินแน่นอนค่ะแล้วคุณล่ะครับ
ปลุกความเป็นชายในตัวคุณครับ
ว้ายตายแล้ว โอเคครับตอนนี้นะฮะพร้อมไหมครับสำหรับเล่นเกมนี้ เรากำหนดเวลาแค่สี่นาทีเท่านั้นพร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มเดินเลยครับ
เชิญก่อนเลยครับผู้หญิงครับ
เออ Lady First อ่ะคุณก็เอาเริ่มเลยค่ะ
โอ้ไปกันแล้วนะคะตอนนี้
ตอนนี้ ผมจะไม่สนใจแล้วผมจะขอเต้นแล้วตอนนี้เองมันมาก
อ่า
เอาเลยครับ
และดูจะเคร่งเครียดกันมากนะคะ
ครับผม อืม ครับผม เอาละสิครับคุณอ่า โอเค เอาเร็วๆเลยนะ
Dance หน่อยค่ะ dance หน่อยค่ะ
เร็วคุณเร็วๆเร็วๆเร็วๆตอนนี้นะครับคิดอะไรอยู่คุณคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
รอให้เขาพลาด
รอให้เขาพากแล้วคุณแล้วครับคุณล่ะ
ร้อยเขาผ่านกันค่ะ
<laughs> นี่ใครจะได้กินก่อนนี่อยากรู้
เออไปละไปละ
มีการวางแผนกันมากเลยอ่ะ
ไปแล้วนะคะไปแล้ว เออ
นี่เดี๋ยวสิมีการ อันนี้ไปแล้วแบบมองหน้ากันด้วยนะ
เออ
อื มชอบมากเลยอ่ะ
ฝั่งไหนคะตอนนี้ฝั่งไหนต้องเริ่ม
เอาซิเอาซิ
ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อย
อุ้ยฉันเห็นแล้วอ่ะโอ๊ยจะได้อ่ะ โอ้น่า รอดจริงๆเลยอ่ะ อ่ะ ยินดีด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้ เอาเลย
รออะไรล่ะครับ
อาเชียนกันอ่าโฟกัสที่หน้า
โอ้โห
อืม
อืมอร่อยมา
เป็นไงบ้าง
ก
เยี่ยมจริงๆเลยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามรสชาติน้ำหน่อยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
รสชาติเป็นยังไงครับอร่อยไหม
มี
โอเคอ่ะวิแก้วนี้มีเบอร์อ่ะโชว์ให้หน่อยสิว่าได้เบอร์อะไรเรามีแจ็คพอตนะเบอร์อะไรนะเบอร์สามคุณเบอร์สาม เบอร์สามของเรานะฮะนี่ครับ เขาบอกว่าหมายเลขสามให้กินน้ำของของอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งแก้วอู้ตายแล้ว มีการเลือกด้วยนะ
ผมให้
น้ำอะไร
น้ำหวานๆไว้กิน
น้ำหวานๆไปกินรู้ด้วยเหรอว่าน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่แน่จะเป็นน้ำใส่เกลือก็ได้
รสชาติเป็นไงบ้างคะคุณพี่
อืมสับปะรดด้วยสับปะรดด้วย
หวานมันเยิ้มปากมากเลยค่ะ
<laughs> เยิ้มปากนี่คืออะไรพูดอ่ะทีนี้นะฮะเริ่มต่อกันเลยไหมอ่ะเริ่มต่อกันเลยเร็วๆคุณเอาคืนให้ได้เร็วๆวางแผนดีๆเออเออเอากินสิเอาสิ
อ่าโน่นโน่น โน่น
เออ ร้ายนะโอ้
โอ้โห
โอเค อ่ะ
อร่อยไหมคะ
คืออะไรอ่ะสีขาวๆอ่ะ
อร่อย
ขอดมหน่อยสินี่ อืมโอเค
นมหรือยาธาตุน้ำขาว
โอเคคุณเร็วๆเดินสิคุณเร็วๆ อ่ะกินเลยครับอ้าวกินเลยครับ
อีกแล้วนะคะ
เร็วๆคุณเร็วๆเวลาเหลือจะหมดแล้ว อู้กินแบบไม่คิดเลยนะกินแบบไม่คิดชีวิตหมายเลขหนึ่งครับ
โอ้มีหมายเลขอีกแล
ได้หมายเล้ขหนึ่งนะฮะเหลือเวลาอีกห้าวินาทีเท่านั้นเร็วๆให้กินน้ำ
ว อ่า
ให้กินน้ำที่ทางทีมงานจัดมาให้โอ้
โอ้
โอ้เร็วๆคุณเร็วๆ
ดีต่อสุขภาพ
โอ้โห
นี่น่าจะเป็นไวน์องุ่นนะครับจากฝรั่ง
ใครคะเป็นผู้จะเป็นผู้รับผิดชอบ
เหลือเวลาอีกห้าวินาทีห้าสี่
กินครับ
สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอ้เดี๋ยว อันนี้อันนี้ต้องต้องกินให้หมดหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ได้บทสรุปมาแล้วนะครับ
ใช
สำหรั่บวันนี้นะฮะผู้ที่ชนะของเรานะฮะเกมนี้นะฮะคุณผู้ชายนะฮะหรือว่าหนุ่มมาดกวนป่วนใจสาวของเรานะฮะทำคะแนนไปทั้งหมดแปดคะแน
ได้ไปทั้งหมด แปดคะแนน
น
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
และทีมสาวแซบแสบถึงทรวงทำได้แค่สองคะแน
สองคะแน
น
น
โอเคนะฮะและ
คะแนนน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มมากเลยนะคะ
เรา ใช่ เราได้ทั้งสิ้นนะฮะสรุปนะฮะได้ผู้ชนะของเราคือทีมผู้ชายหรือว่าหนุ่มมาดกวนป่วนใจสาวทำได้ไปทั้งหมดสิบเก้าคะแน
สิบเก้าคะแน
น
น
และผู้หญิงทำได้แค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะสีเบเยอร์บ้านนะฮะสีบ้านติดทนนานนะครับแล้วก็สีเอ้ยไม่ใช่ครับยูนิฟสุขภาพดีที่คุณเลือกได้เพียงให้คุณดื่มน้ำยูนิฟนะครับผม
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเราและเราได้ทีมชนะที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ขอเชิญทีมหนุ่มมาดกวนป่วนใจสาวทางนี้เลยอ่ะปรบมือหน่อ
เย
ย ได้รางวัลไปเลยนะคุณผู้ชมครับนี่
้ ค่ะก็ได้รับรางวัลจาก Tesco Lotus เราใส่ใจคุณไปเป็นรางวัลจำนวนเงินห้าร้อยบาทค่ะ
อ่ะ ครับ เย้
พร้อมด้วยรางวัลค่ะ
ปรบมือหน่อยพร้อมด้วยรางวัลด้วยอ่ะจูบหน่อยเร็วเอ
เออ เออ
อและทีมที่ ดื่มน้ำเมื่อกี้ไปนะ เรียนเชิญตรงนี้เลยครับอย่าเสียใจนะฮะเรามีนะฮะ
ทีมสาวๆอย่าเพิ่งเสียใจไปเออเรายังมี
อ่าเรามี gift voucher นะฮะ
รางวัลปลอบใจอยู่
เออปลอบใจอยู่นะฮะประมือหน่อยเป็นกำลังใจให้เราเลยนะฮะ
ค่ะจากเทสโก้โลตัสเราใส่ใจคุณเหมือนเช่นกันนะคะ
โอเคครับตอนนี้นะฮะเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วหมดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะแต่ไม่อยากจะหมดเลยเดี๋ยวเราจะปาร์ตี้กันต่อนะฮะสำหรับวันนี้นะผมต้อแต้กรวิทย์นะฮะแล้วก็
เออ ค่ะและดิฉันฟ้าลักษิกาประเสริฐค่ะ
พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปพวกเราลุย
สวัสดีค่ะ
เต้นกันต่อเลยตอนนี้ <laughs> มันจังเลยนะคือเพลงมันนะพูด
เออ
เฮ้ยมันเอามันมันจ้ะเออสั่งน้ำอะไรสั่งได้เลยนะจ๊ะ
เออ
เออสั่งได้เลยนะจ๊ะโอ้ยนี่คนคนได้เงินแล้วไปนู่นแล้วนะมานี่ <laughs> ไม่มีน้ำแล้วเนี่ยขออะไรดี ขอแสงสว่าง
น้ำน้ำ
ขอแสงสว่างได้ไหม
Tonight you won't be by yourself, self. Just leave your problems on the shelf, shelf. You won't wanna be nowhere else, else. So let's go, so let's go. We got the club light, and all the girls saying, the whole world saying, yeah, yeah, come on, let's get drunk, toast it up. We don't give a fuck. We are young, we run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Throw our hands in the air, pretty girls everywhere. Got our friends, got the night, we'll be alright. Alright, alright, alright.